พังหมดรถไถ อันนี้ยังเนี่ย ไป เอาไป เดี๋ยวเอารถกูเข้ามา เดี๋ยวผมจะถอดคัน เขาเรียกว่าคันชักหรือเปล่า คันชักหรือคันส่ง มันอยู่ตรงนี้แหละ มันหลวมนะทุกคน เอารถไอ้แม็กออกไปก่อน โอ้ มีฮอดเสาธงวะ <laughs> มันคือบ่ตัดวะ ฮะ โอ้ พังหมดรถไถ รถไถ <laughs> บ่เหมือนตัดเลยว่ะแม็ก โหดร้ายอีหลีว่ะ นี่รถไถเราครับ ยกฝาหน้าขึ้นเลย ยกอีก ตัวใดวะ นี่บ่ อันนี้บ่ มันขยับได้เสีย
แม่น
ไป เดี๋ยวถอดครับผม แม่นปะ
เออ นี่คันชักมันน่ะ เห็นปะ
ทั้งพุ่นละเป็นปะ
เขาประชุมหยังกันวะ
ได้ตัวใด ได้ ขยับเบิ่ง อ๋อ นี่บ่
เออ นี่ เปลี่ยนไหม ต้องเปลี่ยนไหม
โอ้ มันค้อนหลายตัวนี้ เอาประแจเลื่อน จับนี่กับจับนี่
ประแจเลื่อนมีตัวเดียวเลย
จับได้ปะ
ถอยได้ไหม
โอ้ จับบ่ได้ตัวแม็ก โอ้ มันต้องเป็นประแจหน่อยวะ อันหนึ่งวะ มันต้องจับสองตัว
แม่น นั่นแหละ
แจหน่อยบ่มีวะ นี่ กูเจียมาแล้ว
บ่ได้
บ่ได้วะ ต้องมีประแจจักสองตัวเนาะ เอาจังซี่
เดี๋ยวนะ
มีคีมล็อกบ่
มี เดี๋ยวนะ
ได้บ่
เอ้า บ่ได้วะ
เอาตัวนี้จับตัวนี้ มีคีมล็อกบ่
มันเข้าบ่ได้ยังวะ
ไปบ่ล่ะแม็ก เออ นะ ไปบ่ มันหลุดบ่ เอาหมุนคีมล็อกเข้าอีก มันไม่มีประแจนะครับ ต้องใช้ตัวนี่แหละ ฮะ ใส่ตัวล็อกน้ำมันเครื่อง <laughs> หมุนเข้าอีก จังซี่
อันนี้หมุนเข้า
หมุนข้างใน หมุนเข้าหมุนออก ออกปะ ฮะ
ออก
ออกปะ ออก นี่แหละครับ ไม่มีประแจครับ ตัวล็อกน้ำมันเครื่องก็ใช้ได้นะครับผม ตัวนี้แหละ ใช้ได้ ใช้ได้ พอแล้วแม็ก ถอดออก แล้วเฮามาเคาะ มาถอดตัวนี้ โคตรแน่นเลยล่ะนี่ คันได้จับนี่ อันเนี้ย ถ้าไม่มีประแจนะ ใช้เนี่ย ตัวล็อกน้ำมันเครื่อง แล้วมาถอดนี่ ถอดครีมก่อน บ่ทางทางพุ่นก่อนบ่ ข้างในไหม นี่ มาถอดน็อตตัวนี้เลย แล้วก็หมุนออกโลดทีนี้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนสองข้าง โอ้ ซีลเพลาตั้งอะ
แตก
แตกครับ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
เรามีก๊อกแก๊กเราทำไมไม่ใช้
ฮะ
ตะวันไฟฟ้าของกู
อ่ะ เคาะออก ตีออก ตีหัวนั่นนะแม็ก ค้อนอยู่เทิงหลังรถวะ บ่ ฟาดเข้าจังซี่ ฟาดเข้าใส่นี่ ฟาดใส่เลย ฟาดใส่นี่ มุมนี่ เออ นั่นล่ะ เออ หลุดบ่
หลุดว่ะ
โอ้ยลงรวมหนึ่งตัวนี้
ให้ยกล้อยัง
โอ้เรียบร้อยแม็ก แม็กม่าสายดันสายตอก ของแท้เลยทางผลต่อเพื่อน นี่แหละ มันหลวมหมดแล้วครับ เขาต้องตั้งศูนย์บ่วะ
เราคุยเอง เอาตัวนี้เป็นตัวอย่างตัวเก่ามันอ่ะ
บ่ต้องไปอันนั้นเด้อเบิ่งเกลียวมันเนี่ย เราจะเกลียวหมุนออกสำนั้นล่ะ ต่อข้างนี้ครับ มีด้านซ้ายด้านขวาอันนี้ด้านซ้ายด้านขวาปะ
หมุนพวงมาลัยให้เลย พอ อีก เหลือ14ไหม
เริ่มได้ ก็จะถอดเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม ถอดสองข้างครั้งนี้เป็นปะวะได้เขย่าเบิ่งเบิ่ง
เป็น
ได้เขย่าเบิ่งเบิ่ง เป็นคือกัน นี่ครับในเมื่อประแจน้อยไม่มีก็ โอโอมั่วมั่วแม็กมั่ว ใช้ตัวถอดน้ำมันเครื่องนี่แหละ ถอดกรองนะครับใช้ตัวถอดกรองได้เลย นี่แหละมั่วมั่วแม็กมั่วมั่วมั่ว
เดี๋ยวแป๊บนึง ยิน
วันนี้ไหม
ผมจะเอาเข้าร่องไง
บ่แม่น
เอามือดันมือเขาไป
ปล่อยนี่ต้องใส่จังซี่นี่เอา หนีบ นั่นละ มึงกับหมุนอันนั้นเขาก่อนตัว
เดี๋ยวเอาของหุ่นนี้ไปเลยเดี๋ยว
ได้หูใด
หุ่น
นี่ล่ะหูนี่ล่ะแล้วเอาไปแจหน่อยขัน นั่นละ อันนั้นเด้อ แม่นตัวนี้บ่บ่แม่น อีกตัวหนึงตัวที่เกียร์หัวมัน แม่นบ่แม่น เอาลงบ่ หมุนอีกหมุนอีกหมุนไอ้เข็มล็อกอีกมันบ่อยู่ เออ แน่นไป ต้องหมุนขึ้นหมุนลง เอาเงียบอันนี้เข้ามาอีกวะ เอาไหม เดี๋ยวเงียบอันนี้เข้ามาก่อน เงียบ สรุปว่าทางนั้นถอดบ่ได้ครับ มันรูดอ่ะ มันไม่มีประแจอ่ะ ทางนี้มันถอดได้ ทางนั้นถอดจนรูดหมดแล้วอ่ะ ไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนข้างเดียวพอครับ ไปซื้อของเอา